โค้ชคะเกมกับเกาหลีพอใจไหมคะกับ
ก็เป็นเกมที่ผมว่านะครับเราทำเกมรับได้ดีในเรื่องของการบล็อกกับ defense นะครับในวันนี้นะครับแล้วก็โต้กลับได้คะแนนผมว่าเป็นเกมที่เรามั่นใจมากขึ้นในเรื่องของการเล่นนะครับในวันนี้ส่วนเกาหลีเองเนี่ยมีการเสิร์ฟที่ดีนะครับในบางจังหวะเนี่ยเราก็เป๋พอสมควรแต่ว่าอาศัยในเรื่องของโซนที่ดีแล้วก็ช่วยกันเล่นในเรื่องของการเล่นนะครับเราชนะได้ในวันนี้ครับ
เห็นโค้ชจัดผู้เล่นมีน้องๆหลายคนเข้ามาช่วยเสริมเป็นไงคะพอใจไหม
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับทุกคนก็ลงไปพยายามเล่นตามแผนที่เราวางกันไว้นะครับแล้วก็แสดงขีดความสามารถมาให้ดีส่วนวิภาวีเนี่ยอาจจะอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับในเรื่องของผู้หญิงนะครับจังหวะนั้นก็เลยต้องเอาชัชชุออนลงไปช่วยก่อนนะครับในเรื่องของการเล่นธนชาเองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับช่วยได้เยอะในเรื่องของเกมบล็อกนะครับจรัสพรก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับในวันนี้นะครับส่วนบางคนเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสก็เดี๋ยวค่อยๆทยอยลงไปในเรื่องของการเล่นนะครับแต่ต้องขอบคุณนะครับนักกีฬาทุกคนและทีมงานสตาฟทุกคนที่ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจชนะในวันนี้ครับผม
เจอโคลอมเบียนัดสุดท้ายนะคะมองไงคะ
ก็เป็นเกมที่เราประมาทไม่ได้จริงๆเพราะโคลอมเบียเนี่ยมีรูปร่างที่สูงใหญ่นะครับมีการเล่นที่ค่อนข้างรุนแรงอย่างวันนี้เนี่ยจังหวะเขามาได้ดีนะครับแต่ว่าเรื่องเขาไปพลาดในเซตที่5เพราะฉะนั้นเราประมาทไม่ได้เราก็ต้องเน้นเกมของเราแล้วก็เน้นเกมรุกผสมของเราให้เป็นหลักครับผม